คนพี่น้องเอ้ย
ดอกแรกแหกมัน
เออ เบิ่งเอ้ยเราได้ ดอกบาดไงค่ะทุกคนดอกแรก งามจ้ะงาม
แหกแล้วเด้อ
เออ
ลูกมันมีมัน
คุณน่ะ มีเสียงจ้ะ หาต้องไปไหน ไหวป้าไหวดงไปเอื้อยเขาฝนตกจ้ะทุกคนสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
มามามา เอ้ยเพิ่นหมานแล้วเด้อเก็บเห็ดเด้อจ้ะเด้อมาเด้อก็ย้ายโคกเขียวเด้อ
ได้เราได้ดอกหนึ่งค่ะ
จ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกใหญ่ สวย
เด้อเพิ่นได้แล้วเด้อ
หาต่อค่ะ ดอกแรกแหกมันก็จะมีดอกที่สอง
ปุ่นดอกหนึ่งเอาไม้นะไว้ป๊าดทุกคน โอ้ยายหมานแล้วจ้ะผู้นางเอกของยายปัดปัดปัดพี่น้องดอกแรกจนพูดอ่ะอุ้ยขอซะนี่ขอซะขอซะคุณน่ะตัวน้อยตัวใหญ่ปัดนางเอกของยายทุกคนโอ้ยเออดอกใหญ่ค่ะยังว่าเอ้ยอิ่มยังว่าดอกเดียวเนี่ยอิ่มครอบครัวเอออันนี้ดอกหนึ่งเออป้าดบ่ได้มามือเดียวมองเนี่ยโอ้ยงามคักจ้ะทุกคนโอ้ดอกเดียวอิ่มจ้ะอิ่มโอ้ยมันมันตั้งใจดูป่าเด้อมันมัน <laughs> เกือบท่อหน้า <laughs> ขาท่อแขนจ้ะทุกคน โอ้ยมันมันวันนั้นอันน้อยอันข้างๆเจ้านั่น
ดอกสวยๆค่ะ
มาโลดเพราะว่าข่อยพ่อเมื่อวานนี่คือกัน
เออเน่าแล้ว
อืมลูกคนน่ะโอ้เนี่ยน่ะเมื่อน่ะเขาเอาลูกแก่
งามงามงามลูกมันเน่าแล้วเด้อจ้าเนี่ย เนี่ยเละแล้ว
เมาแล้ว
ได้เอาไว้นี่ละบ่แม่นว่าเอาลูกมันนำเด้อ มันเน่าพุ่น
เมื่อนั่นก็เอาใกล้คอนี่แหละ
ยายโคกเขียวกับพ่ออีกแล้วพุ่นพุ่นโอ้งามตะล่ะ
งามงามงามจ้ะนี่ก็คือนอกนะเที่ยคนน่ะห้อยคอยตัดขามือนั่นด้วยอันคอนนี่จะเงื้องขึ้นไหมเออคอนนี่เงื้องเพอเวอร์ขึ้นมือนั่นหันงามดีงามงามงาม นี่จ้ะนี่ โอ้ นั่น โอเคค่ะทุกคนสวยงามจ้ะ นั่น สองดอกจ้ะ สวยงามมากค่ะทุกคน นั่น คู่แฝดจ้ะคู่แฝด งัวงามคู่ เอา ย่องแน่เพื่อคือขาเหลืองๆ มาสมอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ค่ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นัดเอ้ยเพิ่นมา มื้อนั้นลักมาซองเบิ่งยังมีเห็ดอยู่ มื้อนี้เลยนัดเอ้ยเพิ่นมาเก็บนำกันเนาะจ้ะ ว่าแม่นเพิ่นสิเบิดแล้วก็ยังมีอยู่ค่ะ อ่ะ งามจ้ะงาม คันเห็นดอกงามอยู่ค่ะทุกคน อืม ขาจะมาสอบเอาเนาะจ้ะเนาะ ธรรมดาละเฮ็ดหน้าฝนเนาะจ้ะ สิเบิดแล้ว เออไปไปกูไป ไปไปโอ้ป่าทายแต่กล้องบ่เห็น
ค่ะ อุ้ยสวย สวยค่ะสวย หัวดำเปิดเปิดดอกบางง่ายเลย
นี่ นี่พออยู่นี่เขาจงดอกน้อยไว้มันบ่ใหญ่ไหมพี่
โอ้ บางแน่กำลังกินกำลังสวย อ่อนๆอยู่ เมื่อวานนี่มาเบิ่งเจ้าคือบ่เห็น
เขาบ่ได้เขามาเขาบ่ได้มาปลานี่ได้เลยก็เขาจึงพาเจ้าเล็งมาเนี่ย
โอ้
เขาบ่ได้มาจึงว่า
ขอบคุณค่ะขาก็สวย
ว่าเอาไว้พามาเอื้อยหาพาเอื้อยมาหา ปลานี่นั่น หาแต่เลาะพุ่นละ นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยพ่อใหญ่ไทยแต่ลูกบ่ได้หาค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะได้หาดอก โอ้ยงามค่ะเอ้ยเอ้ย พูดอ่ะ อุขาคือยืดแล้วล่ะ
ป้าด
เออขายืดแล้วมันเดิน สุดท้องอีกแล้วบ่
ไอ้มือกล้องหาน้ำเนี่ยแล้วใจสิขาด
<laughs> งามจ้ะงามโอเคปะโกคันซูซูขึ้น ฮะ
ได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วโอ้
โอ้ยงามเลยงามงาม
ตรงนี้ดอกบางไง
ว่าทีโต
อยากตบ <laughs> เอาหาปลานี่เหรอคะว่าได้ไปใส่ดอก เห็ดออกหลาย
หานี่เรื่อยๆหานี่นะ เพราะว่าบ่ได้มาเดี๋ยวเพิ่นมา
แมน
หาแต่อยู่ใต้
เขาก็บ่ได้เข้ามาทางผีจักเทีย
หาอยู่ใต้คุณมัน เคยได้นี่แถวนี่ข่อยก็ได้ดอกว่าไง
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ย ดอกไงค่ะพี่น้อง นึกว่าเห็ดมันเซาออก้แล้ว
โอ ยมางามแท้
อืม
คิดเป็น Steinpilze
นึกว่ามันเซาออกแล้ว
เว้าก็บ่เว้าก็บ่ชัด
โอ้ย เบิ่งแน่ขาอีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ยเนาะ มาเด้อผู้ใดอยากมาเก็บเห็ดนั่น สวนสุคนนั่นล่ะ มาเด้อ แมน ขอโฟโต้หน่อยค่ะ
โอ้ ผู้บางคนตาดีแล้วค่ะ <laughs> ตาดีแล้วพ่อใหญ่ เพราะว่าแม่นเพิ่นสิบ่ขึ้นฮอดพี่แม่เอ้ยพูดน่ะ ดอกงามๆพี่ อือ งามไปทั่ว เออยังจูมอยู่แม่พี่เป็นตาออกอีกอยู่นี่ ต้องมีอีกล่ะ แต่ว่าดอกนี้น้อยหันสิเน่า โอ้ยพ่อใหญ่ตาดีเด้อค่ะได้แล้วค่ะดอกแรกของเพิ่น จนสิเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ให้ตากล้องได้แล้วจ้ะ มันมันงามงาม <laughs> ดีใจแล้วล่ะเพิ่น อืม มาสู้ อุ้ย ว้าทุกคน พูดนะ คำกะคำบาดนี้เฮ็ดกะพ่อ <laughs> ได้หลายอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยมามื้อใดว่าสิบ่ได้กินก็ผัดได้สู้เทื่อ ปลาหินเด่นเด้อจ้ะเด้อบางคนเพิ่นอ่านคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามเด้อปลาหินเด่นคือเก่าเด้อจ้ะ นี่ล่ะสภาพปลาออกตามป่าหญ้าป่าไม้นี่ล่ะค่ะเศร้าออกแล้วเด้อตามป่าหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มักหวานเอ่อใส่กินนะปะกุ จ้ะ นี่ล่ะค่ะออกตามป่าแบบนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนเด้อ มายามไหนก็ได้กินคู่เดือจ้ะ
ได้แล้วค่ะได้อีกแล้วพวกแน่หัวงามๆสวยๆกำลังโผล่
โอ้ยงามพี่งาม
เบิ่งแน่
ป้าที่โรยกให้เป็นนางเอก
นางเอกเด้อค่ะเนี่ยนางเอก
ปาดปาดปาด งามจ้ะงามทุกคน
นางสวยค่ะ
โอ้ยมันหา
โอ้ย เห็ดมันยับออกกันเด้อหม่องมันเคยเกิดนะมันสิยับไปเรื่อยๆ
อืมออกแล้วนี่ แม่นสิบเมตรแม่นของปากเขาเว้าเนาะ
งามบ่โอ้ยท้องเพิ่น สวยสวย มาเด้อผู้ใดสิมาเก็บเห็ดนำยายโคกเขียว
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ปลาเก่าจ้ะหินเด่น ดูล่ะ ปาดทุกคนคุณน่ะโอ้ยคุณน่ะ ดีดดึงดึงตบหลังนะจ้ะ มึงเด้อ ปาด <laughs> จะเบิ่งแน่เอ้ย <laughs> อ้าว ปาด ทุกคน ไปงัวงามคูอีกแล้วในแล้วดอกนึงมีดอกสองจ้ะ สองดอกเต็มเตาอบพอดีหาชั้น ทางเชิญเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย โอป้าเอ้ย มางานไหนให้ลูกมากินผู้เทือ บ่มีกระตาเป่าเมืองจะเถื่อด้วยค่ะ
ไปเอามาก็จะล้นตะกร้าเหมือนเดิม
<laughs> ล้นตะกร้าคือเก่า <laughs> กะงามคักอีหลีเฮ้ยเอ้ยขายังแน่นๆอยู่พุ่นน่ะ
โอ้พวกเนี้ย
พุ่นน่ะ แน่นปึ๊กเอ้าพุ่นน่ะต้องเก็บเอา <laughs> อยู่เป็นไงหัว
มันออกไม่แต่นั่นเป็นของตะบาน
เออจะห้ากว่าบาทนี่เอ้ยเจ้าบน เนาะ งามคัก
เอาหล่นอีกแล้วเอา
ดอกนี่ยังอันเหลืองๆ
อันนั้นงาม
เออ เออ ปาดเจ้าย่างไปหัน
นี่ก็ย่างขึ้นไปนี่ก็ลงมานี่
เออ เขาบ่ได้เหลียวเบิ่งทางนี้ผู้ค่อยๆมาเห็นเนาะเจ้าผู้ มันหยังอะเพ้อเพ้อย่างมาเบิ่งป๊าดพี่โถ
มันบ่พัก เจออีกแล้วค่ะ
นั่นจ้ะมื้อนี้มีนางเอกเด้อค่ะเด้อ
โอ้
<laughs>
หัวจังไหนมาดำคือหรือครับแท้
เออ อันนี้ยกให้เป็นพระเอกบ่เฮ็ดดอกนี่
งามเลย อันนี้พระเอกแล้วนางเอกได้แล้ว
พระเอกนางเอกได้แล้ว มื้อนี้มีนางเอกเด้อจ้ะเด้อยกให้ผู้บางคนเป็นนางเอกเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
โอ้ยนอ
เอ้ย
ถ้าสิได้เป็นนางเอกน้ำเขาจักเทีย
มัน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 
เอาหาเบิ้งหาเบิ้งออกใกล้กันนี่ละ หมันสุกคนเด้อ
จ้ามันมัน
ขอบคุณค่ะ
มีเอ้ยหม่องย่างเขาได้หม่องนี่ นี่จ้านี่ พุ่นน่ะเบิ่งห้อยเพิ่นตัดขาทุกคนเพิ่นเฝ้า เพิ่นบ่เห็นดอกนี่ อุ้ยขายังสวยจ้ะ It's not true อืม ดอกงามอยู่พี่ อืม เอองามอยู่พี่งามงาม โอ้ยเป็นหวัดจ้ะทุกคนขออภัยเด้อ นั่น ยังงามอยู่ไหมพี่ อ่ะเออ
เจ้าของ ใบสนใจทุกคน ก็ใหญ่ตาดี โอเค
ขาสไหนเป็นวิธีนี้นี่ น่ะ อื้อตัดออกเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ว่ายายเด้ออื้อนี่ค่ะ เอาแต่หมองกินได้เนาะจ้ะเนาะอืมอืมนั่นเห็ดผึ้งขาลายเห็ดนี้อร่อยจ้ะมีส่วนตัวยายแซ่บจ้ะอืมรับเนาะรับเนาะได้อีกแล้วจ้ะเต็มกระตาอีกแล้วค่ะทุกคนคุณน่ะได้ใส่ <laughs> คำมืดได้ใส่กล้องของเอ่ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นหมานก้นหมูมีแต่ดอกงามๆจ้ะเอ้ยเพิ่นเป็นนางเอกเด้อมื้อนี้เด้อยกให้เป็นนางเอกเด้อข่อยเป็นนางรองสุดท้าย <laughs> นี่จ้ะเออ
นางนอกก็ได้ดอกใหญ่ๆพอเวอร์เพเว
นางรองได้ดอกใหญ่อยู่ โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยค่ะยายโคกเขียวค่ะ
เออเออ จ้าโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยายเกือบล่ม เออไปกลับบ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเหยียบขี่ม้าแล้วพี่หรือว่าเหยียบเห็ด